วันนี้มาจ่ายตลาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปกับเขาแล้ว
วันนี้สิมีกับข้าวแลงเมนูอิหยังค่ะย่างๆเลยค่ะย่างเลยค่ะ
ย่างเบิ่งไก่สิเฮ็ดหยังกิน
อ๋อ
ไก่ไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านเนาะเอาต้มไก่บ้านเนาะ
แม่น
นี่
ค่ะ
เขาซื้อแล้วซื้อราคา
อ๋อ
ไก่บ้าน ไก่บ้านเนาะ
ค่ะ
เป็นของน้องได้บ้างนี่ละมันเหนียว
ต้มไก่บ้าน
แน่นอน
เออ นี่ค่ะ
โอ้ยแม่ค่ะไปใส่นอกค่ะ
อันนี้นะคะ แม่ค้า โอ้นี่แม่ค้าอยู่อยู่ <laughs> เออ
เอาตัวเหนียวเนาะ
หาแม่ค้าอยู่ค่ะ
เอาเอาตัวเหนียวค่ะ
อืม
ฮะ นี่ข้าวซื้อ ที่จะมาจาก
นะคะ เครื่องปรุงเครื่องอะไรมีไหมคะ
มันก็ได้ใกล้บ้านเนาะค่ะ
นี่ค่ะ
ก็ได้ใกล้บ้านนะคะ
เออใกล้บ้านตัวเนี้ยค่ะ
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านค่ะ ใกล้บ้าน <laughs> ใกล้บ้านค่ะ ใกล้บ้านนะคะ ใกล้บ้านค่ะ ใกล้บ้านนะคะ
ลองลองดูก่อน
ใกล้บ้านค่ะบ่แม่นใกล้แจ้หรอกค่ะ <laughs> ค่ะ
ใกล้บ้าน
ป๊าดเนี่ยปลาไหลค่ะพี่น้องนะคะ อุ๊ย ปลาคอ <laughs> ค่ะ
พ่อพ่อก็จะเดินจะเดินเลย
วันนี้เราได้เมนูต้มไก่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ กำลังเตรียมนะคะ
อันนั้นคือหน่อไม้เอียง
อันนี้หน่อไม้อีหยัง
อันหน่อไม้หยังค่ะ
เขาสิไปไว้เฮ็ดซุปแม่นบ่
หน่อหน่อไม้อิหยังค่ะน่ะ
ซุป
อันนี้ไว้เอาไปไว้เฮ็ดซุป
อันนี้อันนี้ปูอหย่างปูดองปู
เออ
ปูดอง
เข้ม
เออ ตำส้มตำ
เอาไปนำบ่เอาไปด้วยไหม
อืม
ตำส้มตำอร่อย
นี่ไง นี่ไงข่าตะไคร้มียังคะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีก็ซื้อสิคะเครื่องปรุง
ไม่ปรุงค่ะ
จะต้มแกมไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้มยำไก่ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ ตะไคร้ด้วย
ตะไคร้กับค่ะ
ครับ
ด้วยค่ะ นี่กระลุนเฮีย
อื ม
หรือ
เดี๋ยวที่ใส่
เผื่อทำเกี๊ยวแถมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อได้ทำเกี๊ยว
เป็นพ่อค้าใจดีนะคะ
ก็แถมน้ำนะคะพ่อค้าใจดี
วันนี้เรามาที่ตลาดอะไรนะคะ ตลาดอะไรคะ
ตลาด
ตลาดพม่านะคะ
ตลาด
เออ ค่ะ
หน้าโรงงานแหอวน
งานโรงหนัง พ่อค้าก็ขายไก่
ตลาดพม่าหน้าโรงงานแหอวน
อ๋อ หน้าโรงงานเฮียอวน ขอบคุณมากค่ะ
เขาก็ได้
นะคะ
ค่าตะไคร้เนาะค่ะ
โอ้ยเพิ่งจะได้ค่ากระตะไคร้ค่ะพี่น้อง
เธอซื้อผักไปใส่หลังมันบ่
อืม
ยาเอีย
อืม
ไปกันเห่าเนาะ
นะคะกำลังตัดสินใจเลือกของอยู่ค่ะ <laughs> นะคะ
ไปทางคุณ เราจะเอาผักใดเอาผักนี้ ก็ได้ค่าตะเกียบเลยถูกสวรรค์เป็นอย่างไว้
ขอบคุณค่ะ
มะเขือเทศบ่
อืม
มะเขือเทศนะคะ
ค่ะ เลือกผักค่ะ
มะเขือเทศแล้วก็
ได้มะเขือเทศกับบักพริกนะคะ
พริก พริกสด นะคะ
อ่า ต้นหอมเอาไหมคะ ต้นหอม
ต้นหอมเอาค่ะ
ค่ะ
ต้นหอมผักชีผักไปเรื่อยค่ะเลือก
เป็นอย่างนี้นะคะ
ไม่อะค่ะ เพราะว่ามะนาวเราก็ได้แล้วเนาะอ่ามะนาวได้แล้ว
มะนาวได้แล้ว นะคะ วันนี้เรามาที่ตลาดค่ะ นั่นนะคะ
ตลาดพม่าหน้าโรงงานอวน
จ้า
เราก็ได้แล้ว
อืมค่ะ ผักได้ครบแล้วเนาะค่ะ
ค่ะได้ครบแล้วค่ะ
ป๊าดเมนูสุขสันต์ค่ะ เย็นนี้เมนูสุขสันต์ค่ะ ครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่า ครบหรือยังคะ ครบหรือยังคะ
ครบหรือยังครบแล้วค่ะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ก็ครบแล้วเราก็จะกลับบ้านไปเตรียมเพื่อเตรียมนะคะ เตรียมทำกับข้าวนะคะพี่น้อง
ทำ กับค่ะใช่ค่ะ
อ่าค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณแม่สวนีเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ บ้านอยู่ช่อง YouTube บ้านเสาวนีนะคะ ชุนเจไว้น้ำเด้อค่ะ พี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้น้ำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ